ข้อดีของการจัดฟันใสนะคะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้คล้ายเดิมมากเลยค่ะ แค่ใส่เครื่องมือประมาณวันละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ถอดเครื่องมือเฉพาะตอนกินข้าวกับตอนแปรงฟันนะคะ นอกนั้นคนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเลยค่ะ สามารถดื่มเครื่องดื่มได้ ทานขนมได้ เพียงแต่หลังจากดื่มเครื่องดื่มและทานขนมก็ไปบ้วนปากแปรงฟันให้สะอาดแค่นั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงกุลุพิน ชาวกิจเจริญนะคะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมจัดฟัน มีความชำนาญทางด้านการจัดฟันใส โรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ การจัดฟันใสนะคะ แบรนด์ Invisalign เนี่ยก็เป็นเครื่องมือจัดฟันใสชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถถอดเข้าถอดออกเองได้ โดยเครื่องมือจัดฟันนี้เขาจะคำนวณมาให้การเคลื่อนฟันเนี่ยค่อยๆเคลื่อนทีละนิดทีละหน่อยนะคะ คนไข้สามารถถอดออกระหว่างการรับประทานอาหารและการแปรงฟันได้ใช้ชีวิตได้ง่ายค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเคลื่อนฟัน เหมือนกับเครื่องมือจัดฟันแบบอื่นๆค่ะ ฟันทุกแบบที่มีปัญหาสามารถจัดฟันด้วยเครื่องมือจัดฟันใสได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันเก ฟันห่าง ฟันยื่น ฟันสบลึก ฟันสบเปิด หรือว่าแม้แต่คนที่คางยื่นหรือคางสั้นที่จำเป็นจะต้อง ใช้เครื่องมือจัดฟัน จัดแก้ไขค่ะ รวมทั้งเคสที่ จะต้องจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรก็สามารถใช้เครื่องมือจัดฟันใสช่วยในการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดได้ด้วยค่ะ ข้อดีของการจัดฟันใสนะคะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้คล้ายเดิมมากเลยค่ะ แค่ใส่เครื่องมือประมาณวันละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ถอดเครื่องมือเฉพาะตอนกินข้าวกับตอนแปรงฟันนะคะ นอกนั้นคนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเลยค่ะ สามารถดื่มเครื่องดื่มได้ ทานขนมได้ เพียงแต่หลังจากดื่มเครื่องดื่มและทานขนมก็ไปบ้วนปากแปรงฟันให้สะอาดแค่นั้นเองค่ะ ขั้นตอนในการจัดฟันใสนะคะ เริ่มต้นก็นัดมาปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางทางด้านสาขาทันตกรรมจัดฟันก่อนนะคะ แล้วแพทย์ก็จะตรวจนะคะ ตรวจแล้วก็เก็บข้อมูลทางด้านใบหน้า การสบฟัน เอ็กซเรย์เพื่อตรวจรากฟันว่าปกติดีหรือเปล่า เพื่อช่วยในการวินิจฉัย แล้วก็วางแผนการรักษาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสแกนฟันนะคะ เพื่อส่งไปที่แลบที่เมืองนอกพอสแกนฟันแล้วเนี่ย ทางเมืองนอกเขาจะทำภาพจำลองสามมิติออกมา แล้วก็ภาพจำลองอันนั้นเนี่ยหมอจะเป็นคนแก้ไขกับเมืองนอก เพื่อที่จะให้การวางแผนสำหรับคนไข้ได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เหมาะสมที่สุด แล้วเราก็จะนัดคนไข้กลับมาเพื่อที่จะมาดูภาพจำลองฟันนะคะ พอดูภาพจำลองฟันเสร็จแล้ว คนไข้จะเข้าใจว่า process ที่ใช้ในการจัดฟันใสเนี่ยจะใช้เครื่องมือจำนวนกี่คู่ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดฟันใสเสร็จแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของฟันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราก็สั่งทำเครื่องมือค่ะ หลังจากสั่งทำเครื่องมือนะคะ อีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ คนไข้ก็จะได้เครื่องมือเริ่มในการจัดฟันค่ะ ค่ะ จัดฟันแบบใสนะคะ มันจะดีกว่าเครื่องมือจัดฟันแบบอื่น ก็คือแรงที่ใช้ในการเคลื่อนฟันเนี่ยจะเป็นแรงที่เบาแล้วก็ค่อยๆเลื่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเป็นแบรนด์ที่ใช้วัสดุที่ดีด้วยนะคะ อย่างที่โรงพยาบาลเนี่ยใช้แบรนด์ชั้นนำจากอเมริกาก็คือ Invisalign ซึ่งเราเลือกเฉพาะเครื่องมือที่ใช้วัสดุที่ทำจาก Smart Track นะคะ ซึ่ง Smart Track เนี่ยจะเป็นวัสดุที่นิ่ม แล้วก็ค่อยๆเลื่อนฟันทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นมันจะ gentle กับฟันมากเลยค่ะ แล้วก็คนไข้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเครื่องมือเองได้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องมาหาหมอทุกเดือน เพียงแต่ให้ใส่วันละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมง ในขณะที่การจัดฟันด้วยเครื่องมือติดแน่นเนี่ย บางครั้งคนไข้อาจจะต้องกลับมาด่วน เพราะว่าเครื่องมือหลุดหรือไม่ก็ลวดทิ่มนะคะ แต่สำหรับการจัดฟันใสเนี่ยจะลดปัญหาในการที่จะต้องกลับมาเจอหมอ เพราะว่าเครื่องมือหลุดลวดทิ่มน้อยลงไปเยอะเลยค่ะขึ้นอยู่การจัดฟันใสนะคะ ใช้เวลาขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเคสค่ะ ในบางเคสที่ฟันไม่ได้เป็นอะไรเยอะ แค่เกนิดหน่อย ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ หก เดือนนะคะ แต่ในเคสที่ฟันยุ่งยากนิดนึง ก็อาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง ปีครึ่ง หรือ สอง ปีค่ะ แล้วแต่คนค่ะการจัดฟันใสนะคะ ใช้ชีวิตง่ายมากเลยค่ะ แค่ใส่เครื่องมือวันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็แปรงฟันให้สะอาด แล้วก็สามารถใช้ไหมขัดฟันได้เหมือนปกตินะคะ ใส่ให้ได้วันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น อย่างอื่นใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม คือจะ interfere ต่อการใช้ชีวิตประจำวันน้อยมากเลยค่ะสำหรับคนทั่วไปนะคะ ที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาในการสบฟัน ไม่ว่าจะฟันห่าง ฟันยื่น ฟันเก ฟันสบเปิด หรือว่าฟันสบลึกนะคะ ถ้าคิดว่ามีปัญหาสามารถนัดเข้ามาทำการปรึกษากับทันตแพทย์จัดฟัน ได้ที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาล Thainakarin ได้เลยค่ะ